สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน คนชอบอบถ่านนะครับ วันนี้เผาถ่านกะลา เป็นถ่านกะลาเป็นกะลาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีไม้ฟืน แล้วก็ลูกกระบอก อีกนิดหน่อยนะครับ ทดลองครับทดลอง ทดลองดู ลูกกระบอกเนี่ย เท่าที่ทดลองผ่านไปแล้ว เป็นถ่านที่ ให้คุณภาพสูง เช่นเดียวกับไม้ไผ่นะครับเพราะว่าวัด วัดค่าโอห์มแล้วมีค่าโอห์มขึ้นเป็น นำไฟฟ้านะครับ ตามตามรูปนะครับตามรูปที่ ที่ลงไว้ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ก็ วันนี้นะครับ กะลาเนี่ย ติดเร็วนะครับ เนี่ยช่วงจังหวะนี้กำลังแก๊สกำลังจะคายแล้วนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ เดี๋ยวผลเป็นยังไง มาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับเพื่อนๆครับข้อดี อีกอย่างของถ่านกะลานะครับของของกะลามะพร้าว จังหวะคายแก๊สเนี่ยจะคายเร็วมากนะครับประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะครับหรือไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็แก๊สก็เริ่มลงแล้วนะครับ แก๊สจะลงจังหวะนี้ก็จะได้แก๊สนะครับ แก๊สด้วยการ เอาฟืนใส่นะครับ เพื่อที่จะให้บางส่วนนะครับที่เราคิดว่าส่วนใหญ่เป็นก้นถังนะครับ มันอาจจะไม่เป็นถ่านนะครับมันอาจจะเป็นถ่านไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ขั้นตอนก็ตาม คลิปพระอาจารย์สุภาพนะครับเรียนรู้มาจากพระอาจารย์สุภาพชำนาญครับขอบคุณครับ